เดินเข้ามาถึงร้านตุ๊กๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชม ลายธงชาติ นี่ลายธงชาติเมื่อกี้นี้ทุกทีที่ผมถ่ายจะเป็น หม้อฮาร์ปนะครับที่เป็นลายธงชาติเมื่อกี้นี้ผมมาเห็นนี่เป็น half moon ลายธงชาติด้วยนะฮะ half moon แดงขาวน้ำเงินนะครับลายธงชาติ เดี๋ยวผมถามราคาให้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับพี่ถ้าเป็น half moon ลายธงชาตินี้เท่าไหร่ครับ
200ค่ะ
200แต่ถ้าเป็น half moon เหมือนที่ลำตัวจะไม่เป็นสีน้ำเงินนะฮะลำตัวเป็นสีขาวเผือกเนาะ จะต่างกันกับตัวหม้อฮาร์ปนะครับ หม้อฮาร์ปลำตัวจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ อุ้ยตัวเมียก็สวยนะเนี่ย เกรดนี้อาทิตย์นี้ราคาเท่าไหร่ครับหน้าร้าน
800ค่ะ
อ๋อเกรดนี้800นะครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียเท่าไหร่ครับ
ตัวเมีย500
500ราคาเดิมเนาะ
ค่ะ
รบกวนถามนิดนึงครับ อันเนี้ยถ้าเป็น half moon อะยังไงสีลำตัวก็จะไม่ใช่สีน้ำเงินเหมือนหม้อฮาร์ปใช่ไหมครับ
จะ ไม่ได้เป๊ะอย่างโมฮาใช่
ไม่ได้เป๊ะอย่างหม้อฮาร์ปอ๋อ
อันนี้เหมือนเราไปเลี้ยง หลายๆคนก็แบบเกดเลี้ยงเล่นค่ะ
อืม
สวย feel ประมาณนี้ค่ะหางยาว
อืม สีลำตัวจะยังเขายังพัฒนา
ไม่ เป็น PK
เป็นแบบนี้ไม่ได้หรือว่ายังไม่มีการพัฒนาตรงนี้ครับ
ตัวนี้ก็ ยังทำแบบนี้ยังไม่ได้ค่ะ
ยังทำแบบนี้ไม่ได้ยังพัฒนาเป็นแบบนี้ไม่ได้
อันนี้ปลาเพิ่งมาวันนี้ค่ะมีมาเพิ่ม
อ๋อปลาเพิ่งมาวันนี้เกรดนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวคู่นี้
อย่าง ตัวนี้ 1,000ค่ะ
1,000 บาทนะครับอันนี้เพิ่งมาใหม่เกรดนี้1,000 บาท ครั้งที่แล้วถ่ายซามูไรบลูมีคนสนใจอยู่ <laughs> ครับผม
ขอบคุณ มีเหมือนจะมีน้องตามมาจากใน YouTube นะคะ
อ๋อ
รอบนี้ก็จะมีหางยาวแบบตัวอื่นๆนะคะ
อืมอย่างเช่น
มีสวยๆนี่อยู่แล้วแต่น้องๆสนใจค่ะมีหลายสี
ฮาร์มูนตัวนี้เป็น อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
พวกนี้ก็จะอยู่350
350อันนี้
แดงๆเลยค่ะ
มีชื่อสายพันธุ์ของเขาไหมครับ
ตัวนี้จริงๆก็เป็นซามูไร เป็นซามูไรเลสค่ะ
ซามูไรเลส
แต่เป็น half moon นะคะ
อ๋อ ซามูไรเรดของ Half Moon นะครับคู่นี้ แต่สีนี้ยังไงก็ดูดีเนาะ
มัน
<laughs> ขนาดลำตัว
ก็ดูหวานๆนะคะใช่
ใช่ขนาดลำตัวยังไม่เป็นสีน้ำเงินก็ยังดูสวย
จริงๆสาวๆหลายๆคนก็ชอบ เขายังนิ่งๆเพราะว่าปลาเพิ่งมาถึงค่ะ
อ๋อปลาเพิ่งมา
ใช่ใช่
ดูสีสวยเลย
รอบนี้ก็จะมีพวก PK ก็มีนะคะ ถ้าน้องๆ
เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน
น่ารักดี
โอ้ Super Red ใช่ไหมครับอันนี้
ตัวนี้จะเป็น Super Red PK ค่ะ
Super Red PK
PK PK PK พวกนี้ก็คือกั้นหางแตกสอง
PK อ๋อ PK คือก้านหางแตกสอง
ใช่ เผื่อน้องๆคนไหนชอบในสายนี้นี่อันนี้เขาเพิ่งมานะคะ บางตัว
อ๋ออันนี้เพิ่งมาบางตัวนะฮะ
ไม่หมายถึงว่าบางตัว อาจจะยังกางไม่เก่งค่ะวันนี้นี่กางแล้วกางแล้วกางแล้ว
อ๋อ ราคาอยู่ที่ยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละ500เป็นหางแตกสองนะคะ
500
ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็ มาชมได้นะคะ มาดูตัวจริงได้ สวยตามแพทเทิร์นปลาประกวดค่ะพวกนี้
บางตัวตะเกียบติดปลายขาวบางตัวไม่ติด
ถ้าติดควรจะติดทั้งสองข้าง อาจจะเป็นปลายขาวค่ะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าแดงก็ควรจะแดงทั้งคู่
อ๋อ ถ้าแดงควรจะแดงทั้งคู่ถ้าติดควรติดทั้งคู่นะครับปลายหางปลายตะเกียบขาว
ใช่ ของเจ้าเนี่ยมี800กับพี่ดุ๊ก
เข้มมากเลยอ่ะ ส่วนทางร้านยังมีปลากัดป่าด้วยนะครับไม่ได้ลงแค่หม้อฮาร์ฟหรือ Half Moon เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีปลากัดป่าด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้ชมปลากัดป่าด้วยนะครับ อันนี้ก็สวยนะสีเขาทำไมมันตัดสวยขนาดนี้ เดี๋ยวผมเปิดแผ่นกั้นด้วย สีตัดสวยมากเลย มหาชัยเคลือบโอ้ กล้องไม่โฟกัสน่ะ นี่คือปลากัดป่ามหาชัยนะครับ <laughs> คึกสุด อย่างคึกเลยอ่ะ
หมดเกลี้ยงเลยเบบอลแต่ว่า
ตัวนี้หางยาวกว่านะ ตัวนี้น่าจะเป็นคนละสายพันธุ์นะฮะ
อันนี้คือพี่พิเศษให้เลยนะ ใช่เพราะว่า
โอเคนะครับ ปลากัดจะประมาณนี้นะฮะ ปลากัดป่าก็มีเนาะ ถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เบอร์โทรร้านตุ๊กตุ๊กเบต้านะฮะ มีจัดส่งได้นะครับ หรือจะมาดูที่ร้านก็ได้ ผมสะดุดตัวนี้นะ อยากถามราคาเดี๋ยวรอพี่เขาขายของก่อน ผมว่าสวย ตัวนี้สวยเลย
ไม่ปักของไม่ได้เยอะค่ะ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย เอาพอจะปิดแล้วมากลาง โทษนะครับพี่ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
หนูวางเองเลยอะไรนะคะ
เนี่ยครับ ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวไหนคะ
สายพันธุ์อะไรเอ่ย
ตัวนี้ตัวละ300
300 เรียกว่าอะไรครับ
จ้าเป็น blue rim ค่ะ
บูลิม
blue rim blue marble
ตัวละ300 บาท
เนื้อขาวๆเลยค่ะ
สีนี้ไม่ทราบว่าจำหน่ายตัวเมียด้วยไหมครับ
ชุดนี้ มีบางชุดค่ะแต่รอบนี้ไม่มีตัวเมีย
อ๋อเป็นบางชุด ชุดเนี้ยไม่มีตัวเมียจำหน่าย
ชุดนี้ไม่มีตัวเมีย
แสดงว่าเก็บเป็นชุดๆไว้ <laughs> ชุดนี้ไม่มีตัวเมียจำหน่ายนะครับ ชุดนี้ไม่จำหน่ายตัวเมีย แต่จำหน่ายตัวเมียเป็นบางชุดนะฮะ